I'm Fund Thank you by กองทุนบัวหลวง
สวัสดีครับ และนี่คือ I'm Fund Thank you Podcast ที่จะพาทุกท่านไปรู้จักเรื่องราวต่างๆของกองทุนรวมครับ อยู่กับผมเช่นเคยครับ เสกสรรโตวิวัฒน์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการจาก BF Knowledge Center กองทุนบัวหลวงครับ วันนี้จะพูดถึงกองทุนใหม่ของบัวหลวงนะครับ เป็นกองทุนที่อยู่ใน ธีมเรียกว่าธีมยุคใหม่นะครับ เป็นธีมการลงทุนของกองทุนยุคใหม่ นั่นก็คือเรื่องของ FinTech นะครับ กองทุนเปิดบัวหลวง FinTech หรือว่า B-FINTECH ครับกองนี้มีลักษณะเป็น feeder fund นะครับ ก็คือจะนำเงินทั้งหมดไปลงทุนผ่านกองทุนหลักกองเดียวที่เราพิจารณาแล้ว นั่นก็คือ BGF FinTech Fund นะครับ ที่บริหารโดย BlackRock ซึ่ง BlackRock เป็นบริษัทจัดการกองทุนชั้นนำของโลกนะครับ มีทรัพย์สินที่บริหารอยู่มากกว่า 8 ล้าน6แสนล้านเหรียญสหรัฐนะครับ มีจำนวนพนักงานมากกว่า 16,000 คน จากออฟฟิศกว่า 35 แห่งทั่วโลกนะครับ แล้วก็มีลูกค้าอยู่ใน100กว่าประเทศทั่วโลกครับผู้จัดการกองทุนของ BGF FinTech นะครับ ก็คือคุณวัสโก ซึ่งมีประสบการณ์ในภาคการเงินมากกว่า 26 ปีนะครับ แล้วก็ยังมีทีมจัดการกองทุน FinTech แล้วก็ทีมนักวิเคราะห์ใน sector FinTech ใน Financial Technology ต่างๆเนี่ยมากกว่า 25 คน แล้วก็ยังมีมุมมองจากผู้จัดการกองทุนที่กระจายอยู่ทั่วโลก คอยให้ข้อมูลสนับสนุนนะครับ เนื่องจากว่า BlackRock เองเนี่ยมีสาขาแล้วก็มีออฟฟิศกระจายอยู่ทั่วโลกด้วยนะครับ BGF FinTech Fund เองเนี่ยนะครับมีลักษณะการลงทุนที่น่าสนใจก็คือว่าเวลาลงทุนเขาจะคัดเลือกหุ้นที่ลงทุนเน้นๆที่เขามั่นใจจริงๆอยู่ประมาณ 30-50 ตัวนะครับแล้วก็มีการให้น้ำหนักการลงทุนที่ค่อนข้างสูงกว่ากองทุนต่างประเทศทั่วๆไปนะครับมีการกระจายหุ้นตั้งแต่ มีการกระจายน้ำหนักของหุ้นนะครับตั้งแต่ประมาณ 1-7% โดยประเมินจากความเชื่อมั่นในธุรกิจนะครับปัจจัยที่มีผลต่อหุ้นต่างๆสภาพคล่องความเสี่ยงอะไรต่างๆเนี่ยนะครับโดยทีมนักวิเคราะห์ของเขาแล้วก็เขาจะเน้นหุ้นที่มีลักษณะโดดเด่นในการทำธุรกิจนะครับมีการทบทวนแล้วก็ปรับน้ำหนักการลงทุนอย่างสม่ำเสมอโดยพิจารณาจากผลประกอบการและการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะกระทบต่อการลงทุนแล้วก็มีการทบทวนนะครับหากเกิดการขาดทุนขึ้นที่ลบ 15% โดยอาจจะมีการพิจารณาเพิ่มน้ำหนักการลงทุนหรือว่า cut loss นะครับนอกจากนั้นนะครับเนื่องจาก BlackRock เนี่ยเป็นบริษัทจัดการกองทุนขนาดใหญ่นะครับมี power แล้วก็มี connection ต่างๆเยอะแยะมากมายแล้วก็มีฐานลูกค้า ที่เกี่ยวข้องกับพวกบริษัทหลักทรัพย์โบรกเกอร์ต่างๆจำนวนมากนะครับเวลามีหุ้น IPO เนี่ยโดยเฉพาะธุรกิจ FinTech นะครับซึ่งเป็นธุรกิจใหม่ที่กำลังจะก้าวกระโดดแล้วก็มีบริษัทใหม่ๆที่น่าสนใจเกิดขึ้นตลอดเวลา BGF จึงเป็นกองทุนที่มีโอกาสในการลงทุนหุ้น IPO กลุ่ม FinTech นะครับตั้งแต่แรกๆเลยอันนี้ก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับกองนี้ครับถ้าเราจะดูหุ้นในพอร์ตนะครับถ้าเราแบ่งตาม Business Area เนี่ยเราจะพบว่า Business Area ใหญ่ๆก็คือกลุ่ม Payment นะครับอันนี้ก็จะมีหุ้นหลายๆตัวที่เราคุ้นเคยนะครับไม่ว่าจะเป็น Mastercard Visa หรือว่า American Express ซึ่งไม่ว่าจะเป็นธุรกิจธนาคารหรือว่าผู้ให้บริการทางด้านบัตรเดบิตบัตรเครดิตอะไรเนี่ยนะครับก็จะต้องมีเรื่องของ Visa เรื่องของ Master เรื่องของ Amex อยู่บนบัตรซึ่งการจับจ่ายทุกครั้งเนี่ยบริษัทหรือกิจการเหล่านี้ก็จะมีรายได้เกิดขึ้นนะครับก็เป็นความน่าสนใจแล้วก็มีโอกาสของการเติบโตค่อนข้างสูง เนื่องจากปัจจุบันเนี่ยคนอเมริกันยังมีพฤติกรรมการใช้จ่ายด้วยเงินสดอยู่ค่อนข้างสูงนะครับอยู่ประมาณ2ใน3แต่ว่าแนวโน้มที่เกิดขึ้นนะครับความสนใจแล้วก็การจ่ายเงินด้วยระบบดิจิตอลเนี่ยจะเพิ่มความสะดวกสบายแล้วก็ความง่ายนะให้กับคนอเมริกันจำนวนมากนะครับเพราะฉะนั้นตลาดตรงนี้มีโอกาสที่จะเติบโตสูงมากนะครับในแง่ของลักษณะของ non cash นอกจากนั้นก็จะเป็นธนาคารที่เกี่ยวข้องกับ Digital Banking นะครับอย่างเช่น Capital One Financial อันนี้ซึ่งเป็นหุ้นที่มีสัดส่วนการลงทุนสูงนะครับอยู่ในกองทุนซึ่งเป็นธุรกิจหรือเป็นโอกาสใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นในธุรกิจฟินเทคนอกจากนั้นก็อาจจะเป็น หุ้นที่เกี่ยวข้องกับ Business Area ที่เป็น Consumer Finance นะครับอย่างเช่น Alliance Data System อย่างนี้เป็นต้น หรือว่าจะเป็นJP Morgan Chase นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นธุรกิจทางการเงินขนาดใหญ่ซึ่งมีระบบการจัดการมีวิธีการแล้วก็มีการพัฒนาเรื่อง Data ตลอดเวลาครับจะเห็นว่ากิจการต่างๆเนี่ยนะครับหลายๆเจ้าเราอาจจะยังไม่คุ้นเคยเนื่องจากว่ากองนี้เป็น FinTech ไม่ได้ลงทุนหรือว่าเน้นในกิจการตัวธนาคารที่เป็น traditional เป็นหลักนะครับแต่ว่าเน้นในธนาคารหรือว่าในกลุ่มบริษัทย่อยหรือว่าในกลุ่มที่เป็นลักษณะของการใช้ Data นะครับแล้วก็มีการใช้เทคโนโลยีในเรื่องของการบริการแล้วก็การ service ลูกค้าซึ่งอันนี้จะเป็นการเติบโตที่เป็นอีก sector หนึ่งที่มีความแตกต่างแล้วก็มีความน่าสนใจครับอย่าลืมนะครับไม่ว่าเราจะทำธุรกิจหรือว่าเราใช้ชีวิตอย่างไรก็ตามเรื่องของการจับจ่ายเรื่องของการใช้บริการทางการเงินเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราหนีไม่พ้นอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าระบบของเทคโนโลยีต่างๆจะทำให้เรื่องราวของการเงินของคุณง่ายขึ้นนะครับการโอนเงินการจ่ายเงินการ confirm หรือว่าการให้บริการต่างๆถ้าสมมุติคุณมีระบบออนไลน์เนี่ยนะครับการจ่ายเงินออนไลน์จะสามารถทำให้คุณใช้บริการต่างๆได้มากขึ้นการซื้อของออนไลน์ต่างๆก็มีความจำเป็นที่จะต้องมีเรื่องราวของฟินเทคนี้เข้าไปผูกเกี่ยวข้องด้วยจะเห็นนะครับว่าหุ้นที่เกี่ยวข้องกับฟินเทคเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องกับคุณตลอดเวลาโดยที่บางทีคุณไม่รู้ตัวนะครับนี่คือโอกาสการลงทุนใหม่ๆซึ่งเราเห็นว่ามันเป็นโอกาสที่สามารถอยู่ได้ในระยะยาวนะครับแล้วก็เกี่ยวข้องกับประชากรจำนวนมากมีลูกค้าที่ชัดเจนเพียงพอที่จะดึงออกมาตั้งเป็นกองทุนกองหนึ่งนะครับสำหรับการลงทุนในเรื่องของธีมของการลงทุนในโลกยุคใหม่ผ่านกองทุนรวมนะครับ เหมือนกับที่ทางบัวหลวงเองเวลาลงทุนเนี่ยจะพิจารณาดูว่าธีมหรือว่ามัน megatrend อะไรที่มันอยู่ยาวนะครับแล้วหุ้นกลุ่มไหนที่ได้ประโยชน์ยาวๆแล้วก็มีแนวโน้มการเติบโตที่ชัดเจนนะครับมีความแข็งแกร่งในเรื่องของฐานลูกค้าฐานรายได้หรืออัตราการเติบโตเราก็จะแยกออกมาเป็นกองทุนสำหรับลูกค้าที่สนใจในเรื่องเฉพาะเจาะจงก็สามารถลงทุนได้นะครับกองทุน B-FINTECH ก็เป็นอีกกองทุนหนึ่งที่อยู่ในข่ายนี้นะครับเราถึงจัดตั้งออกมาเป็นกองทุนที่แยกออกมาต่างหากให้กับผู้ที่สนใจในการลงทุนต่างๆตรงนี้นะครับมาดูรายละเอียดของ B-FINTECH หน่อยนะครับ B-FINTECH เป็นกองที่จะเสนอขาย IPO ให้กับผู้ลงทุนในวันที่ 10 ถึงวันที่ 16 มิถุนายนปีนี้นะครับแล้วก็ กองนี้เนี่ยมี Front End Fee หรือว่าค่าธรรมเนียมตอนซื้อเนี่ย 1.5% โดยช่วง IPO นะครับวันที่ 10 ถึงวันที่ 16 จะลดค่าธรรมเนียมลงครึ่งหนึ่งนะครับเหลือ 0.75% ในขณะที่ขาออกหรือ Exit Fee กองนี้ไม่เก็บนะครับผู้ลงทุนสามารถพิจารณาแล้วก็ประเมินได้ว่ากองทุนดังกล่าวเนี่ยตรงหรือว่าเป็นที่ถูกใจเป็นที่ต้องการในการลงทุนหรือเปล่านะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ตัวแทนขายต่างๆกองนี้ไม่มีนโยบายการจ่ายปันผลนะครับก็เป็นกองทุนที่เหมาะสมที่จะเลือกลงทุนยาวๆแล้วก็จัดสัดส่วนเงินบางส่วนนะครับมาลงทุนแนะนำการลงทุนแบบ dollar cost ก็ได้นะครับสำหรับกองนี้ค่อยๆเติมไปไม่จำเป็นจะต้องใส่เงินก้อนในครั้งแรกกองนี้มีความน่าสนใจนะครับโดยส่วนตัวเนี่ยผมชอบธุรกิจฟินเทคอยู่แล้วเนื่องจากมันเห็นหน้าลูกค้าชัดนะครับส่องกระจกคุณก็จะเจอละเพราะคุณเองก็เป็นลูกค้าของธุรกิจฟินเทคเช่นกันครับสำหรับผู้สนใจสามารถสอบถามได้ที่สาขาธนาคารกรุงเทพนะครับซึ่งเป็นตัวแทนขายหลักของเราหรือว่าตัวแทนขายหน่วยลงทุนของกรุงเทพประกันชีวิตนะครับหรือว่าตัวแทนขายอื่นๆของกองทุนบัวหลวงนะครับซึ่งจะมีกองทุน B-FINTECH เสนอขายให้กับผู้ลงทุนโดยช่วง IPO ก็ลดค่าธรรมเนียมครึ่งหนึ่งนะครับค่าธรรมเนียมการซื้อเหลือ 0.75% สำหรับผู้สนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับที่เบอร์โทร Contact Center ของกองทุนบัวหลวง 026746488 กด 8 นะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้หรือว่าสอบถามได้ที่ตัวแทนขายนะครับก่อนการลงทุนครับอย่างไรก็ตามอย่าลืมนะครับการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงกองทุนนี้เป็นกองทุนหุ้นนะครับมีความผันผวนมีปัจจัยต่างๆที่มากระทบตลอดเวลาแม้ว่าฟินเทคจะเป็นโอกาสการลงทุนที่ดีในอนาคตนะครับแต่ระหว่างทางของการลงทุนย่อมมีความผันผวนเสมอผมอยากให้ผู้ลงทุนลองศึกษาข้อมูลก่อนนะครับดูว่ากองทุนนี้เป็นกองทุนที่เราชอบแล้วก็ตรงกับความต้องการของเราหรือเปล่าก่อนการลงทุนนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ